สาวผักไห่แล้วก็มีอะไรนะคะเมื่อกี้ที่รักเรารักกันไม่ได้แล้วก็หงฟ้าในไลฟ์สดในไลฟ์สดของมาเยอะเลยนะคะ ทีละเพลงทีละเพลงเอาเพลงอะไรดีคะเหลือสามเพลงไปเลย สามเพลงไปเลยเพราะว่าแม่จะได้ฟังทั่วถึง โอ้ยลืมโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ สาวผักไห่นะคะอยากฟังไหมจ๊ะ เสียงปรบมือหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ ต้นข้าวตู้เพลงมาแล้วจ้าขอบคุณค่ะอาจารย์ขึ้นขึ้นหน่อยได้ไหมคะคีย์ไหน โอกาสหน้า ให้พี่มาหาใหม่อย่าลืมคนชื่อวิไล บางผักไห่อยุธยา พี่จำได้ไหมว่าจะมาช่วยทำนาตอนข้าวมันขึ้นราคาอยากให้พี่ยาทำนาดู ถ้าพี่จริงรักจริงๆจากจิตใจ พี่แม่หนิงช่วยหน่อยจำไว้ให้หัวใจได้รับรู้ ถ้ามีภรรยาได้เป็นชาวนาคงน่าดู จะได้เป็นยาเป็นผู้ได้เลือกอีหนูเป็นชาวนา ขอบคุณจ้าแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงอะไรนะคะที่รักเรารักกันไม่ได้เพลงนี้เป็นเพลงที่หนูแบบชอบมาก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก เพราะเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก แม้หากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ ขอบคุณค่ะจริงๆแล้วเดี๋ยวหนูก็เดินลงไปนะคะคุณพ่อ
พี่รอไม่ได้
อะไรนะคะ
พี่รอไม่ได้
โอ้โหตายละขอบคุณค่ะใจร้อนซะด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า มีหงฟ้าของมาเยอะในไลฟ์สดเดี๋ยวจัดตั้งแต่ intro มาเลยนะคะ ได้ไหมคะอาจารย์ออสค่ะ ขอบคุณค่ะลุยเลยแม่หนิงไม่ช่วยกันเลยอะ ตอน sound check แม่หนิงก็เป็นคนร้องโอ้โหนักร้องตัวจริง